ข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุด ขอพระสิริของพระองค์ และความรักแห่งกางเขนปกคลุมผืนแผ่นดินโลก ขอทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้ จากคนชั่วร้าย สัตว์ร้าย สถานการณ์เลวร้าย โรคร้าย และสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ขอทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ ล้อมรอบทั้งข้างหน้าข้างหลัง ขอทรงเป็นเกราะป้องกันภัยทั้งปวง ขอทรงปกป้อง ขอทรงรักษาร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ความคิด ครอบครัว ชีวิต และทรัพย์สินที่ลูกถือครอง รวมไปถึงการงาน การเงิน และคนที่ลูกรัก ขอทรงจัดเตรียมสิ่งดีไว้เพื่อลูก และครัวเรือนของลูก ขอทรงซ่อนลูกไว้ จากภัยมืดที่คืบคลานเข้ามา ขอทรงยื่นพระหัตถ์ออก ปกคลุมลูกไว้ด้วยความปลอดภัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน